หยุดทำร้ายตัวเองด้วยความใจดี พร่ำเพรื่อ เพราะไม่ใช่ทุกคนจะซาบซึ้งในสิ่งที่คุณให้ กับบางคนยิ่งดียิ่งไม่เกรงใจ ใช้ความดีของคุณตักตวงหาประโยชน์ บางคนให้เท่าไหร่ก็ไม่เคยพอ ยิ่งให้ยิ่งโลภถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม บางคนจะดีกับคุณเฉพาะเวลาที่เขาได้รับ เมื่อไหร่ที่หมดประโยชน์ก็พร้อมจะแว้งกัดทันที จำไว้ว่า อะไรที่ได้มาง่ายมักไร้ค่า ความมีน้ำใจก็เช่นกันถ้ามากไปบ่อยไป แทนที่คนรับจะสำนึกรู้คุณ กลับกลายเป็นหน้าที่ที่คุณต้องให้ไปตลอด ห้ามลดห้ามงดห้ามปฏิเสธ เมื่อไหร่ที่คุณหยุดให้ ความดีทั้งหลายจะกลายเป็นศูนย์ ก่อนจะหยิบยื่นอะไรให้ใคร อย่าลืม เมตตา ตัวเองบ้าง ก่อนจะรักคนอื่นรักตัวเองเป็นหรือยัง ถ้าถึงกับต้องยอม เบียดเบียนตัวเอง ยอมอดยอมลำบากแต่ไม่ยอมเสียหน้า เพราะกลัวจะไม่เป็นที่ยอมรับในสายตาใคร แบบนี้ไม่เรียกว่าคนมีน้ำใจ แต่เรียกว่า คนโง่ ที่ไม่เคารพตัวเองจุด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  บทความดีๆจากเพจคุณ ปุยพินนาราช ภาพจากพินเทอ